3, 2, 1.
บนฐานนะพี่น้องนครลิ้นฟ้านะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงลำเลียงบั้งไฟขึ้นติดตั้งบนฐานจุดนะครับพี่น้อง นครลิ้นฟ้า
ด้านการตลาดนะครับด้านการตลาดท่านคุยไปน้ำนั่นช่วงที่ผูกล็อกหาง บอกเป็นว่าผูกล็อกหางแล้วจังมาคุยนะครับมันซ่าเลย
พี่น้องหางชนหางนะฮะกับส.แทรกเตอร์นะครับ ข้างละ
บ่มี
100,000นะครับ อีกหนึ่งคู่อีกคู่หนึ่งนะครับ อันนี้ส.แทรกเตอร์นะครับหางชนหาง บังละ100,000เช่นกันนะ
กับ36มีบ่ทัน36 3เจเล่าเรียบร้อยแล้ว โอเค ตาละ
มีไปด้วยกันนะพี่น้อง
กับช่างปอนนเรียบร้อยป่ะนะ กราบเรียบร้อยนะครับ
หางชนหางนะครับ ไปกับ
กับขออนุญาตเด้อท่านเด้อ
200,000
ทุกจุดทุกมองเสร็จสับเรียบร้อย ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ไปทีมงาน นครลิ้นฟ้า จงโชคดี
3 2 1ไป
นครลิ้นฟ้าครับ ไปเบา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 ไปเบาไปเบาได้เบาเบาครับเบาได้เบา เบาได้เบาเบา นะ
หมุนตัวตรงเลยมา
สมศักดิ์ศรีแชมป์นะครับ
แชมป์เงินแสน ชนหางกันกับแชมป์โตโยต้า
ไปกันนะครับเงียบมากๆนะครับ
บินได้สูงมากๆ
การเดินทางถือว่าสุดยอดนะครับผม นครลิ้นฟ้านะครับผม
ล่างงาม45
หามองอยู่มองเศร้าโยกเรียบร้อยนะครับระบบเผาไปเริ่มทำงาน
หามอง อยู่มองนอน
การวางหางเริ่ม
สูงมากๆเลยพี่น้อง
หางเด้
มากมายแค่ไหนโปรดติดตามนะครับ นครลิ้นฟ้า
ห้า ควันยังติดตลอด
สูงมากๆนะพี่น้อง อ้าวอะไรอีก
ครับ เบอร์ครับเสียแผ่นนี้ เร็วเร็วเร็วลงมานี่นั่นละนี่ละ
80
ดีดีดี
เสียบ เสียบ
ครับผม
เสียบ
โอ้ยหมานหมานหมาน
90
ครับ
นั่น
แน่ นี่ละบอกไฟหมานท่าน
ครับ วืดจึก
โอ้หางเสียนะครับพี่น้อง
403 คะแนน
403 คะแนน
403 คะแนนนะครับ
เฮ้ยบอกว่าหางเสียพานสองบังวะ
นะพี่น้องสอแท็กเตอร์นะครับ นี่คือสอแท็กเตอร์นะครับมัดเด็ดมัดใหญ่ หนึ่งมัดนะครับ
448
ความหวังของพี่น้องทั้งสูงนะพี่น้อง
แชมป์สนามบันจำปี
สอแท็กเตอร์ มาลุ้นมาเชียร์กันในกันนะครับว่าเพิ่น จะนำพาพี่น้องทั้งสูง
สอแท็กเตอร์กับประวัติโบธรรมดานะครับ
ผ่านไปได้หรือไม่นะครับ
นี่คือแชมป์รถวีโก้
สอแท็กเตอร์มันหมานนะ
แชมป์ชนกันแชมป์ชนแชมป์ ใกล้ๆที่หลาย
แชมป์มาตีนะครับสอแท็กเตอร์นะครับ
เงินที่ฝากช่างมา บ่ได้เล่นเด้อท่านเด้อ รับทราบ ในเมื่อพี่น้อง คุยกันเสวนากันกับตัวเลขที่ บอลงโตทางผู้ใดขออนุญาตปล่อยนะครับ ขอจะเมืองสอนเตอร์ จงโชคดี
3 2 1ไป
นั่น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 
ตึงตึงแล้วนะพี่น้อง
เลย
มาทาเสียทีนะครับทีมงานซอสแท็กเตอร์นะพี่น้องเป็นกำลังใจให้บังต่อไปนะครับ
บ่ว่ากันนะครับโชคดีโชคหมันกับช่าง
ครับทำดีสุดแล้ว
ช่างเจ้า
ถือว่า
ถือว่า ช่างเจ้า
ครับ ครับพวกกลับขึ้นไปหา สอราชวงศ์ กับจอยเจริญสุขขยับเลยนะครับขยับเลย
ติดตามนะครับ
คุณพี่อ้าง มาดูแลหน่อยไอ้เตี้ยหมวกลาย มาคุยกับแอนหน่อย
อยู่ในพื้นขาวพื้นล่างๆนะครับ นะได้ช่องแต่บ่เบียดนะครับ จอด ป๊อก170คะแนน
170นะครับ ส.แทรกเตอร์